คู่รองเจ็ดสีอาทิตย์นี้นะครับมาเช็คฟิต ศิวกรเกียรติเจริญชัยสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ซ้อมอยู่ที่พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับซ้อมที่นี่มากี่ไฟต์แล้ว
อะไรครับ
ซ้อมที่นี่มากี่ไฟต์แล้ว
ซ้อมที่นี่ประมาณแปดไฟต์แล้วแปดเก้าไฟต์แล้ว
แปดเก้าไฟต์แล้วนะพี่นะ
ครับผม
หลังโควิดชกไปสามไฟต์กับคนเดิมนะครับถูกไหม
ครับผม คนเดิมสามไฟต์ครับ
เรื่องผลงานก็คนรู้แหละคนจำได้
ครับผม
แล้วกับเจ้าแก่นสวนหรือว่านักรบเนี่ยเคยต่อยกันกี่ครั้งแล้ว
เจอกันสองครั้งครับผมผัดแพ้ผัดกันชนะคนละครั้ง
เออ ผัดแพ้ผัดชนะกันมา
ครับผม
ใช่ไหม แล้วชกกลางวันช่องเจ็ดสีเนี่ยพิกัดนี่เท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์ครับพี่ครับ
มีปัญหาไหมช่องตอน
ไม่มีปัญหาครับผมสบายสบายครับพอดีครับ
กลางวันช่องเจ็ดนี่ชกต่ำสุดได้เท่าไหร่อะ
ประมาณร้อยสามหกสามเจ็ดเนี่ยครับชกได้หมดครับผม
อ๋อร้อยสามหกสามเจ็ด
ครับ
เนาะ กับแกนกับกับกับนักรบเห็นช่วงหลังเขาสดขึ้นมาเนาะ
ใช่ครับเขาซ้อมเพชร
วันนั้นกับวันนั้นต่างกันวันนี้กับวันนั้นต่างกันไหม
น่าจะต่างครับเขามีหลากหลายขึ้นอยู่เขามีอาวุธหลากหลายขึ้นมีความแข็งแรงขึ้น
เออครั้งครั้งแรกนี่ใครแพ้ใครชนะ
ครั้งแรกผมแพ้ที่ลุมพินีครับประมาณสี่ปีที่แล้วประมาณ
อุ้ยสี่ปีเลยครับ
ครับผมแล้วก็
ตอนนั้นเขาเป็นยังไงบ้างไม่สดเท่านี้
ครับผม
อืม
ครั้ง
วันนั้นชนะด้วยลูกอะไรพี่ครั้งแรก
ครั้ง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 แรกแพ้ครับและครั้งมา
ไม่ครั้งแรกแพ้แพ้ลูกอะไร
แพ้โดนจับขาล้มยกห้าครับตอนนั้นสูสีชิงดำ
อ๋อแพ้นิดเดียวเองนะ
ครับผม
แล้วครั้งที่สองก็อีกอีกกี่ปีถัดมา
ปีชกปีที่แล้วครับที่ช่องเจ็ดสีครับผม
ครับ เราชนะล้างตาได้วันนั้นชนะลูกยังไงพี่
ครับผม ด้วยฝีมือครับผม
ชนะด้วยลูกฝีมือ
ฝีมือ ครับผม
คราวที่คราวล่าสุดที่เจอเขาเขาสดแบบนี้ไหมไม่
ไม่ไม่ครับ
อะไรที่เขาเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
ช่วง ก็มีความแข็งแรงเยอะขึ้นครับแล้วก็มีหมัด ดีดีขึ้นเยอะครับ
แข็งแรงขึ้นหมัดดีขึ้น
ครับ
อ่าแล้วเที่ยวนี้ดูว่าวางเกมวางแผนยังไงบ้างพี่เจอตัวเก่าเนี่ย
ก็ สองยกก็มองไปเรื่อยๆก่อนครับแล้วก็ยกสามยกสี่เร่งอัดเต็มที่แล้ว
อ่าฮะ จากโควิดถึงตอนนี้ชกมาสามไฟต์ร่างกายเป็นยังไงบ้างดีขึ้นเยอะไหม
ก็ ดีขึ้นเยอะครับพอดีได้ต่อยทุกเดือนนะครับได้ชกทุกเดือนเลยครับ
เออ
ไฟนี้ไฟที่สี่ครับผม
แล้วชกกลางวันช่องเจ็ดเนี่ยครั้งสุดท้ายเลยชกไว้เมื่อไหร่ที่เป็นช่องเจ็ดตอนกลางวันเนี่ย
สามสิบมิถุนาครับผมกลางกลางปีที่แล้ว
กลางปีที่แล้วนะพี่นะ
ใช่ครับครับผม
แต่ว่าไม่มีปัญหาเพราะว่าเวทเนี่ยไม่ได้บีบ
ไม่มีปัญหาครับ
คุมทั้งหมดกี่โลพี่ไฟนี้
ประมาณห้าโลครับผม
ประมาณห้ากิโล
ครับผม
ตอนนี้ล่าสุดที่มาสัมภาษณ์ก็คือวันพฤหัสบดี
ครับผม
เหลือกี่โลพี่
สองโลครึ่งครับผม
เหลือสองโลครึ่งสบายนะ
สบายครับไม่เยอะ
ใช่ไหมครับน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
น้ำหนักปล่อยๆก็ประมาณหกสิบเจ็ดครึ่งครับประมาณนั้น
หกสิบเท่าไหร่นะ
หกหกสิบเจ็ดครึ่งครับ
หกสิบเจ็ด
ครึ่งครับผมประมาณ
ครึ่ง หกสิบเจ็ดจุดห้า
ครับประมาณจุดห้าประมาณหกสิบเจ็ดครับ
เออ พี่สูงเท่าไหร่อะ
ประมาณร้อยเจ็ดสิบครับผม
ร้อยเจ็ดสิบอายุ อายุ
อายุยี่สิบเอ็ดครับผม
ยี่สิบเอ็ดปีอ่ะเที่ยวนี้ก็หนึ่งสองดูไปก่อนนะ
ครับผม
แล้วก็ร่างกายดูว่าดีขึ้นจากหลังโควิดมาก็สองสามไฟต์ได้ขยับขยายถูกไหมพี่
ครับซ่อมดีครับ
เอาฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ก็สวัสดีครับผมศิวกร เกียรติเจริญชัยครับก็วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ก็ฝากช่วยเชียร์และเป็นแรงเชียร์ใจให้ผมด้วยครับผมจะเอาชนะกลับไปฝากให้ได้ครับคู่รองช่องเจ็ดสีครับผม
ครับผมอ่ะเดี๋ยวรอติดตามนะครับผู้รองช่องเจ็ดสีนะครับไฟแตกหักเนาะภาคที่สามแล้วหลังจากผัดแพ้ผัดชนะกับนักรบแฟร์เทคมานะครับเดี๋ยวดูครับคู่รองหนึ่งร้อย สามสิบเจ็ดปอนด์นะครับระหว่างศิวกรกับนักรบแฟร์เทคครับ